เลาะบ้านคือเก่ามันนี่ก็ได้ มันหนาวแห้งหากระตื่น ไปเงินงานมันนี่ มีงานหลายบ้านเฮา เดือนสองออกไม่ก็มีงานโลดได้ติ ลุงสุกัน ไปใช้มัน โอ้น้ำหมอกตกแห้งเนาะคืนนี้จะพอหนาว น้ำหมอกช่ำเดียวกับพ้นหางลิ้น สายคา สายคาน้ำเต็มเพียบ คิดว่าฝนตกพู้นแหล้ว หมอกตก ซ้ำฝนตก หนาวบ่ แดดออกล่ะ <coughs> รถไถเป็นยัง
ติดอะไรกันที่เป็นยังไม่ยิงไม่ยิงไม่ยิง
มีหญิงบ่สิขับบ้านนี้
ไม่ยิงไม่ยิง
มีหญิงสิขับ
มันบ่มีผู้ชายเลยอันนี้
ติดให้ก็ซื้อ
ไม่ซื้อไม่ยิงจะไป
เออ
ไกลไปไกลมากันสิวัน มันบ่แห้งติดกันเจ้ามันเนื้อน่ะอีละจะไปไปกับมาละ
เออ เห็นแล้วบ่
ยากเลยค่ะ
ฮะ
แต่วันนี้ผู้ชายนั่น
เออ
ไป
คาดขึ้นนั่น มันก็ไปเลยแล้วเนาะ ไปดอกรถไหม ถึงขึ้นจนคุ้มก็อยู่ละ
ไปเล็กดอกไปลูกมันบ่ไหวนะไปบ่ได้ก็ได้
แกยัง
ไปนะไปเอาอันนั้นเอาไปแต่เล่มข้างนั้นพัดมาได้
เออ
ไปแล้วบอกไปแล้วไปกันไม่อยากไปเลย
กฐินนะนะบ่ไปบ่คันทิน
บ่ไปบ่ไป อย่ามาเต้าหลายคนหลาย
เออ
นี่ก็พอแห้งละ แม่ยิงนี่ก็ได้ เอาไปเลย เอาคืน
เออ
ลูกก็เฮาก็บ่ติงทั้งเฮือนพก ไปได้แต่เลขสอง
เล่นหยังก็ได้คือกันนั่นแหละ อันนี้บ่เล่ง ยิงไถนา <coughs>